บรรยากาศเย็นสบายนะคะ ประมาณแยะอุดมสมบูรณ์ คิดถึงสมัยก่อนจังเลย นะคะ มีโอ่งมีละมั่ง กวาง อีเห็นพังพร มีทั้ง ในพราน ไม่น่าเชื่อก็ โตขึ้นมาก็ เปลี่ยนไปทุกอย่างแล้ว ไม่เหมือนเดิมสักอย่าง คิดถึงอดีต ไม่มีฝนมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวจริงๆเลยจ้า พี่ก็มาบิน เล่นลมนะคะ นกเหยี่ยวก็มีประปราย สมัยก่อนมีเหยี่ยวตัวใหญ่มาก เพราะว่าเราไม่รู้อะไร ตามประสาเด็กเนาะ จ้ะ มี มีไก่แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูก มันก็จะมองแล้ว บางทีก็มีหนูนะคะ ตรงป่ามีหนูมีกิ้งก่า มันก็เลยไม่ถึงเรา ถึงแค่ปลายปลายลมนะคะ ตรงนั้นนะ ตรงยอดไม้ เชื่ออยู่นะคะ ปู่ย่าตายายเล่าสู่ฟังนะคะ เราเป็นเด็กแล้วก็จ้า เมฆเลื่อนไปฟ้าก็จะมีสีฟ้าบ้าง มีปุยเมฆบ้างนะคะ อิตการมากเลย เป็นชีวิตที่ มีความสุขในแบบบ้านป่าบ้านนอก ส่งไปทางสวนผสมนะคะ มี เถาถั่วแปบ แล้วก็ดอกดาวเรือง ดอกหญ้า แล้วก็ต้นงา เหยี่ยวหากินกลางคืนก็มีเนาะ อีกชนิดหนึ่งคือนกเขาแมวนะ สายตาเหยี่ยว พญาเหยี่ยว จะดีมาก มองไกลได้นะจ๊ะ มีมันก็เลยไม่ถึงเรา ถึงแค่ปลายปลายลมนะคะ ตรงนั้นนะ ตรงยอดไม้ แต่สังเกตได้ว่าเขาเคลื่อนตัวนะคะ ดูท้องฟ้าเป็นหลักนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีฟ้าแล้วนะคะ เมฆปุยเมฆค่อยเคลื่อนตัวไปนะ สัตว์ป่าเยอะแยะ นกก็หลายชนิดนะคะ สมัยนั้น สมัยปู่ย่าตายาย อิตการมากเลย เป็นชีวิตที่มีความสุขในแบบบ้านป่าบ้านนอก มีไก่แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกมันก็จะมองละ บางทีก็มีหนูนะคะ ตรงป่ามีหนูมีกิ้งก่านะคะ สุนัขล่าเนื้อโดยเฉพาะสมัยโบราณ จะมีนายพรานอยู่ในนะคะ สุนัขล่าเนื้อโดยเฉพาะสมัยโบราณ จะมีนายพรานอยู่ในคอกนานะจ๊ะ สมัยนั้น ผิดกันไกลมากเลยมานะคะ โฉบเอานะจ๊ะ กรงเล็บเหยี่ยวจะแหลมคมมาก เหยี่ยวตัวใหญ่มากเลยนะ ไหลไปเรื่อยๆ ฟ้าก็จะเปลี่ยนสีไปตามบรรยากาศนะคะ มาเอื่อยๆอยู่นะคะ สังเกตตรงนะ สายตาเหยี่ยวพญาเหยี่ยว จะดีมาก มองไกลได้นะ คอกนานะจ๊ะ สมัยนั้น ผิดกันไกลมากเลยมานะคะ โฉบเอานะจ๊ะ กรงเล็บเหยี่ยวจะแหลมคมมาก เหยี่ยวจะตัวใหญ่มากเลยนะ คอกนานะจ๊ะ สมัยนั้น ผิดกันไกลมากเลย ผู้เฒ่าเล่าอะไรมาแล้วก็กลัว เหยี่ยวหากินกลางคืนก็มีเนาะ อีกชนิดหนึ่งคือนกเขาแมว ด้านนี้เป็นทิศใต้นะคะ มีลมพัดคอกนานะจ๊ะ สมัยนั้น ผิดกันไกลมากเลย เชื่ออยู่นะคะ ปู่ย่าตายายเล่าสู่ฟังนะคะ เราเป็นเด็กแล้วก็ส่งไปทางสวนผสมนะคะ มีเถาถั่วแปบแล้วก็ดอกดาวเรือง ดอกหญ้าแล้วก็ต้นงา นกเขาก็บาง บ๊ายบายนะคะ อ่อนๆ ก็มีปุยเมฆมาเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝนจะล่องใต้แล้ว ไม่มีฝนมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวจริงๆเลยจ้า แยะอุดมสมบูรณ์ คิดถึงสมัยก่อนจังเลย อุดมสมบูรณ์มากจ้า มาเอื่อยๆอยู่นะคะ สังเกตตรงป่าสมัยนั้น มีช้างมีเสือนะ มาเอื่อยๆอยู่นะคะ สังเกตตรง เห็นไหมคะ ในพราน ไม่น่าเชื่อก็ แต่ละเวลา ท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีตลอดนะคะ ไม่มีฝนมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวจริงๆเลยจ้า สมัยนั้น อุดมสมบูรณ์มากยอดไม้นะคะ ข้างบนจะลมแรงอยู่นะคะ ลมบน แต่มันสูงจ้า บ๊ายบายนะคะ นกเขาก็บาง แหลว แหลวหรือนกอินทรีนะคะ สายตามันดีมากต้นถั่วนะคะ ค่ะอย่างช้าๆ ปุยเมฆขาวเคลื่อนตัวไปก็เห็นท้องฟ้านะคะ สีฟ้าค่ะ มีโอ่งมีละมั่ง กวาง อีเห็นพังพร มีทักเกือบบ่ายสามโมง อุดมสมบูรณ์มากจ้ะ มี นายพราน ไม่น่าเชื่อก็ จ้ะ มี ทีก็มาบิน เล่นลมนะคะ นกเหยี่ยวก็มีประปราย สมัยก่อนมีเหยี่ยวตัวใหญ่มาก เกือบบ่ายสามโมง บ๊ายบายนะคะ แล้วนะคะ